ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นน้ำผึ้ง ฝันเห็นน้ำผึ้งแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงค่ะ ฝันเห็นน้ำผึ้ง อันนี้แทร็ปนะคะ เป็นคนเป็นนายพรานวางกับดัก แล้วก็มีหมีแอบดู เท่าที่ เท่าที่เอดูจากในไพ่นะคะ เอ่อ ฝันเห็นน้ำผึ้งเนี่ย แปลว่า มีคนนินทาว่าร้าย สำหรับท่านที่ สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะ ผลคะแนนสอบจะออกมาดีค่ะ คะแนนการสอบออกมาดี ตอนนี้มีคนนินทาว่าร้าย แล้วก็ตอนนี้มีคนเนี่ย เอ่อ พยายามจะวางแผนหลอกลวง ท่านจะต้องระมัดระวัง ตัวท่านจะต้อง ตัวของท่านนะ ตัวท่านจะต้องระมัดระวัง พวกมิจฉาชีพ ผู้ชายที่เข้ามาจีบ คนที่เข้ามาติดพัน หวังหลอกยืมเงิน จะมีคนเข้ามาตีสนิท เพราะหวังหลอกยืมเงิน หลอกฟัน จะมีคน จะมีคนเข้ามาตีสนิทท่าน เพื่อหวังหลอกเงิน หลอกฟัน อะไรประมาณนี้ จะมีโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้รับข่าวบางอย่าง เกี่ยวกับคนที่ท่านแอบชอบ ซึ่งมันทำให้ท่านคิดมาก จะมีคน เอาเรื่องของคนที่ท่านชอบมาเล่าให้ฟัง จะมีอีกาคาบข่าว เอาเรื่องของคนที่ท่านชอบอะมาเล่า คุณอาจจะแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง คุณอาจจะแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง อาจจะแอบรักผู้หญิงอยู่คนนึง หรือยังไงก็ตามอ่ะ มันจะมีคนเอาบางอย่างมาพูดให้คุณฟัง แล้วมันทำให้คุณเนี่ยทุกข์มาก ฝันเห็นน้ำผึ้งเนี่ยหมายความว่าคุณน่ะจะค่อนข้างคิดมากในเรื่องความรัก เป็นช่วงที่คุณน่ะจะไปชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่า หรือมีเด็กอายุน้อยกว่ามาชอบ จะมีผู้ชาย จะมีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาแอบชอบคุณ มีเด็กมาแอบชอบ มีผู้ชายอายุน้อยกว่ามาชอบ เลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณาแอดไลน์มาค่ะ